สวัสดีครับ แฮนด์บาร์ดัดตัดสบายกลับมาพบกันในคลิปนี้เนี่ย จะพามาดูเครื่องยอดนิยมนะครับ ซึ่งเป็นเครื่อง Honda นะครับรุ่น จี เอ็กซ์ สามสิบห้า นะครับ อันนี้เป็นเครื่องที่ ลูกค้านำมาซ่อมนะครับ ซึ่งซึ่งเป็นอีกส่วนหนึ่งที่เปิดบริการรับซ่อมเครื่องตัดหญ้านะครับ โดยในจุดที่จะกล่าวถึงเนี่ยจะเป็นเรื่องของตัว แฮนด์บาร์ที่มากับ ชุดก้านแท้ๆของ Honda นะครับ มาเริ่มพิจารณาจากตัวก้านของ Honda แท้ๆนะครับ มันถ้าสังเกตดีๆเนี่ยให้ดูที่สติ๊กเกอร์นะครับบนก้านเนี่ย มันจะมีการกำหนดลักษณะท่าทางมาให้เราประมาณหนึ่งเลยนะครับ ซึ่งท่าทางดังกล่าวเนี่ย เอ่อเป็นท่าทางที่เหมาะสมในการใช้งานเครื่องตัดหญ้านะครับ ซึ่งก็สอดคล้องไปกับในทิศทางเดียวกับ ตัวค่ายฮุสวาน่านะ โดยหลักการแล้วเนี่ยเวลาเราหิ้วเครื่องตัดหญ้านี่ครับแขนสองข้างเนี่ยต้องอยู่ในลักษณะที่ ตรงไปข้างหน้านะครับเยื้องออกข้างซ้ายขวานิดหน่อยในในแบบที่สมดุลกันนะครับ ในอีกมุมมองหนึ่งนะครับของแบบแบบถนัดขวานะครับมองจากด้านบนลงมาข้างล่างเนี่ย ในขณะท่าที่พร้อมใช้นะครับหมายถึงว่าตัวก้านเนี่ยอยู่ตรงหน้าเราเนี่ยแขนซ้ายแขนขวาเนี่ยแทบจะพุ่งไปข้างหน้านะครับไม่มีการเอี้ยวตัวที่น้อยมาก เมื่อกลับมาพิจารณาแฮนด์บาร์แท้ๆนะครับของค่าย Honda เนี่ยเป็นการดัดจากท่อเส้นเดียวเลยนะครับให้มีการตัดกึ่งกลาง สลับกลับมาที่ เครื่องที่ออกแบบมาให้ทรงคล้ายๆกับ Honda จี เอ็กซ์ นะครับหรือเป็นเครื่องรุ่นอื่นๆเนี่ยโดยส่วนใหญ่เนี่ย ก็จะ แบ่งครึ่งแฮนด์บาร์มานะครับ เพื่อ จะให้สะดวกในการขนส่งนะครับเพื่อบรรจุลงกล่องนั่นเองนะครับ มา นี้ก็มาดูว่าเวลาเราที่เราประกอบแฮนด์บาร์นะครับไว้ตรงกึ่งกลางนะครับ เอ่อมันก็จะได้ ทรงการจับประมาณนี้นะครับซึ่งถ้าเป็นถนัดขวาเนี่ยแขนซ้ายเราจะถูกเอี้ยวตัวมาข้างหน้ามากกว่าปกตินะครับ และสำหรับแขนขวานะครับก็จะเปิดออกไปมากกว่า ข้างซ้ายนะครับ ถ้าเรามองจากด้านข้างเนี่ยก็เหมือนจะไม่มีอะไรนะครับสำหรับข้างขวาเนี่ยในกรณีข้างซ้ายก็เช่นกันนะครับ แม้ในขณะใช้งานนะครับที่เราเหวี่ยงก้านจาก ขวามาซ้ายเนี่ยมันอาจจะมีขัดเล็กน้อยครับที่ตัวก้านจะไปปะทะหน้าขานะครับ อ่ะทีนี้ก็ มาลองปรับตั้งตัวแฮนด์บาร์ สำหรับตัว Honda แท้นะครับให้มีการเลื่อนนะครับไป แฮนด์ด้านขวาเนี่ยมาชิดก้านมากที่สุดนะครับแล้วก็ลองดูท่าทางนะครับว่ามันจะ ออกมายังไง พอเราทำการเลื่อนตำแหน่งแฮนด์บาร์นะครับ ให้เป็นไปตามคำแนะนำของ Honda เองแล้วก็ ทั้งค่าย Husqvarna นะครับ เราก็จะได้ท่าทางที่ น่าจะดีขึ้นนะครับ นั่นคือแขนขวา และแขนซ้ายเนี่ยอยู่ในตำแหน่งที่เกือบจะ เท่าๆกันนะครับ อย่างไรก็ตามนะครับ ในมุมมองด้านแขนซ้ายเนี่ย แล้วก็ด้านแขนขวาเนี่ย มันก็จะไม่แตกต่างกันมากนักนะครับ แต่ว่าในมุมมองหน้าตรงเนี่ยมันจะแตกต่าง และสิ่งที่จะตามมานะครับ มันก็จะมีช่วงของบาร์ฝั่งด้านซ้ายเนี่ยมันอาจจะ ยาวขึ้นนะครับ แล้วเวลาเหวี่ยงจากขวามาซ้ายเนี่ยมันอาจจะมีไปปะทะหน้าขาบ้างนะครับ เมื่อเรามาดูภาพแบบเคลื่อนไหวนะครับ ขนาดเหวี่ยงก้านจาก ขวามาซ้ายเนี่ย จะเห็นว่าแขนทั้งสองข้างเราเนี่ยจะจะอยู่ในแบบ ตำแหน่งที่สมดุลกันนะครับ มีการงอเหยียดยืดที่สมดุลกันนะครับ แล้วก็มันจะมีส่วนหนึ่งที่เพิ่มมา คือ ตัวแฮนด์บาร์ด้านซ้ายนะครับ มันจะยืดยาวออกมากว่าปกติเนี่ย มันก็จะทำให้เวลาที่เราเหวี่ยงก้านจากด้านขวามาด้านซ้ายเนี่ย มันก็จะไปปะทะหน้าขาด้านซ้ายนะครับ ซึ่ง ในจุดนี้สำหรับการติดตั้งแฮนด์บาร์แบบเยื้องนะครับ มันก็จะช่วยลดอาการปวดเมื่อยแขนของ ข้างซ้ายและขวาให้แบบจะเท่าๆกันหรือพอๆกันนะครับ เพราะว่ามันชดเชยช่วยชดเชยในในจุดนี้ให้ครับ ส่วนการจะลดปัญหาเรื่องก้านบาร์ด้านซ้ายปะทะหน้าขาเนี่ย ก็ ต้องไป ปรับปรุงต่อนะครับ ใน หลายๆช่างที่ทำออกมาหรือหลายๆค่ายที่ทำออกมาก็คือจะเป็นการ ให้มีการดัดโค้งที่ฝั่งด้านซ้ายนะครับ ซึ่งก็ลองจัดหามาใช้ดูนะครับ ว่าจะให้ผลดีอย่างไรสำหรับคลิปนี้ก็จบไปเท่านี้ครับ สวัสดีครับ